สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในการทำนายดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันอังคารรอบวันที่ 8-14 มกราคม 2566 นะคะ การเงินสัปดาห์นี้ยังมีเงินเข้ามา แต่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ควรบริหารรายจ่ายให้ดีนะคะ งดการลงทุน ประหยัดอดออมเป็นสิ่งสำคัญนะคะ การงานช่วงนี้ยังคงมีการเปลี่ยนแปลง รูปแบบและมุมมองในการทำงานนะคะ งานที่ท้าทาย งานที่ไม่เคยทำมาก่อนนำมาประยุกต์และปรับเปลี่ยนจะก่อให้เกิดความสำเร็จนะคะ ให้การงานการเงินเจริญรุ่งเรือง มั่นคง อาจารย์ขอแนะนำนะคะ ควรบูชาเหรียญเทวดาพระอังคารและองค์วิรูปักโข อธิบดีนาคราช เพื่อเตรียมรับการได้มาซึ่งเงิน เพิ่มความมั่นคงและเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้านความรักคนมีคู่ ช่วงนี้ห่างกันด้วยภาระหน้าที่ควรหมั่นส่งไลน์ข้อความทักทาย แสดงความห่วงใยซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดรักตัวเองให้มากๆ อยู่แบบโสดๆในโหมดสบายใจดีที่สุดส่วนสุขภาพนะคะ ระมัดระวังโรคเก่ากำเริบ ระบบขับถ่ายมีปัญหา ควรดื่มน้ำเยอะๆ และรับประทานอาหารที่มีกากใย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในเพจ horasidfuntong เพื่อติดตามการทำนายดวงในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ